สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK วันนี้ดาดามีแบบว่าดานั่งกิน ดานั่งกินอันนี้อยู่ค่ะ ดานั่งกิน crumpet นะคะ ดานั่งกินอยู่ แล้วดาก็นึกถึงว่าเออบางครั้งเพราะว่าดาส่วนตัวดานะคะ ดาก็เพิ่งมารู้เมื่อ <laughs> อยู่อังกฤษมาได้สักประมาณ สิบสี่ ปี เพราะว่าสามีดาเขาเป็นคนที่แบบว่า <laughs> ไม่ค่อยแนะนำอะไรดา เพราะว่าเขาให้ดาเรียนรู้เอง ดาเพิ่งมาค้นพบก็คือไอ้ crumpet ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนดาไปดาโชคดีตอนที่ดาไปทำงานตอนกับอาอะไรนะ care ค่ะ แล้วคนแก่ซึ่งดาดูแลน่ะเขาก็ request อันนี้มาว่าเขาอยากกินอันนี้ crumpet ดาก็ดาก็เห็นอยู่ใน shop นะคะ แต่มันไม่มีไอเดียเพื่อนๆนึกออกไหมเวลาดาคนอยู่เมืองนอกนะคะ บางทีถ้าเราไม่ได้คือมันไม่มีคนแนะนำหรืออะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้เหมือนกับเราก็คำผิดคำถูกไปเรื่อยๆเหมือนทำกับข้าวเงี้ยก็เอาอะไรผสมกันมั่วเหมือนเหมือนอย่างทางทางนี้เห็นไหมคะบางทีดานั่งดูทีวี ฝรั่งที่เขาเอากับข้าว <laughs> เหมือนอย่างเอาผักชีไปใส่แกงเขียวหวานเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอร่อยอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้อย่างเราเหมือนกันไม่รู้ แต่วันนั้นก็คือว่าคนแก่เขา request ดามาบอกว่าเขาขอ crumpet ดาก็เอาไปทำดาก็ไม่รู้นะว่าจะต้องทำไงเขาบอกว่าเอาไป toast ให้เขาหน่อยแล้วก็ใส่แต่ butter เยอะๆนะ butter เยอะๆนะ dear เขาก็บอกดาอย่างนี้นะดาก็เออดาก็ไปทำนะคะทำเสร็จแล้ว ด้วยความที่แบบว่า บอกว่า ดาก็บอกว่า เธอฉันขอชิมหน่อยได้ไหมเนี่ยใส่ butter เยอะๆเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ honey แล้วทีนี้ดากินนะคะ ดาถึงบางอ้อเลยค่ะ มันเหมือนอะไรรู้ไหมคะเพื่อน มันเหมือนขนมฝักบัว มันเหมือนขนมฝักบัวมากค่ะเราจะมาดูให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบเป็นใหญ่ๆ ขนมฝักบัว ถ้าคนรู้จักเนาะ ดาก็ไม่ทราบว่าบางคนอาจจะไม่รู้จัก มันจะเป็นขนมแบบต่างจังหวัด แต่ตอนนี้กรุงเทพก็มีขายตามตลาดนัดค่ะเนี่ย มันจะเป็นฝักบัว แล้วมันคือ texture ทุกอย่างนะ ได้หมดเลย ใช่เลย ใช่เลยค่ะ ดาก็เลยจะมาบอกว่าถ้าใครอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าคุณ desperate คือแบบคุณหิวขนมฝักบัวมาก คุณไปลื้อไปซื้อนี่แหละค่ะ นี่ซองมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่มาบอกคนที่รู้แล้วนะ คนที่ไม่รู้เขายังมีเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ชื่อ crumpet นะคะ ตาม shop มีทุกที่เลยค่ะ มีทุกที่เพราะว่ามันเป็นของอาหารที่นี่ แล้วบอกได้เลยว่าคุณจะอร่อย ดาก็จะใส่ทำ toast นะคะปกติ แล้วก็ออกมาใส่ butter แล้วก็มีแต่ดาชอบใส่ไก่นี้ marmalade มันจะได้รสชาติอีกนึงถ้าใส่ honey มันรู้สึกหวาน อันนี้มันก็คือแล้วแต่คนชอบนะ แต่ลองใส่แต่ butter แล้วกินก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็เอา honey แล้วหลังจากนั้นคุณจะใส่อะไรก็ทำตามทางที่ตัวเองชอบแต่บอกได้เลยว่ามันเหมือนขนมฝักบัวบ้านเราค่ะ อันนี้ confirm จริง ๆ เลย เวลาดาคิดถึงขนมฝักบัวเนี่ยดาก็เอานี้มาทำกิน เหมือนจริงๆค่ะเพื่อนๆ มันแก้ขัดกันจริง ๆ นะคะ โอเค บ๊ายบาย เพราะว่าคุณผู้ชายเขาก็รอ crumpet ของเขาอีนี่ก็เอามานั่งแบบนะทำใจเหมือนกันนะ ผู้ชายสงสาร